ตอนนี้คุณแลมโบ้เดินลงไปซื้อยาแก้เมารถให้ผักการหอมค่ะฝนฟ้าตกค่ะบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยตอนนี้คุณแลมโบ้เดินมาแล้วค่ะฝ่าส่ยฝนไปร้านขายยามาแล้วถักซซ่แกนสกตริงเด,ดีวยวย ตัตีหาซื้อยาแก้เมารถให้ทุกอย่างทุกอ่างทุกทุกอยมีทุกอ่างอ๋ออันนี้มันเป็นแบบมันฝรั่งอะไรนะเขาเรียกหมากฝรั่งค่ะหมากฝรั่งเยอยว่าอย่รงดอนอสเลันสครนอยลัง่มนะมันจะเวทไทยแล้ t ฟังว่าฟังว e ฟูร์กู ยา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 ายายายาายายาาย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 าาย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 ยาาไายยายาย่ายาาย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 ยายยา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 ยยาาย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 า่าายายายาางยา ไม่ยอมนั่งหน้าเรามาทานอาหารกันที่ห้างอีเคียค่ะเป็นอาหารในช่วงคริสต์มาสอาหารยูนค่ะตอนนี้เดินขึ้นมาบนห้างแล้วค่ะ รอลูกสาวกับหลานชายอยู่จ้ะคุณตาคุณตานั่งรอคุณย่าเข้าห้องน้ำค่ะมาแล้วนี่พาการหอมเย็บ <c ười> เย็บผ้าปิดจมูกให้คุณย่าค่ะสาวกับหลานชายมาแล้วฮัโลโหลฮัโลโหล

นี่ค่ะอาหารยูลอาหารคริสต์มาสค่ะวชิกรเดเชิญแม่ยา มีจุดเอาไว้ห้ามยืนใกล้กันให้ให้ยืนอยู่ในจุดขีดเหลืองนะคะก็อินมุสันในร้านอาหารถักสมิเกนสักรี ามคิวค่ะตามคิวสรุปแล้วคุณย่าเลี้ยงค่ะถักโซนี่เกนสกเหลี่ยงวอชิคกกุตมุชานให้คุณย่าก่อนเดิมเบอร์วางไว้ให้อันนี้มุชานืมถัก เอามีเป็นชุดให้แบบนี้นะคะช้อนมีสิ์มีสิ์ mm hmm. โรแมนติกได้มุมสวยอสบายยังเลยลูกโอ้โหขา,าขึ้นอย่างนี้เลยเหรอลูก อคออย่าี้เลยเหรอเฮ้ยฮอ่ะเฮน่าเฮนซเฮทักทายยายอย่างนี้เลยเหรอือทักทายายาอย่างนี้เลยเหรอคะนีอ่อรอนอรัอน

นีตนี่อ่ะเดนเนี่ักสค่ไมเีินี่อ่ะไคยหมอนะนะี่ย่นี่พอัยรัคุณย่าไม่ทานยกไอ้กบคุณย่าไม่ทานปลาดิบรักดูโฟออรดูโฟหอดโ ทิวสัน่ามาอยกไปมาชลข้นสิก็เมนเมนว่ามันนี่กุมหอว่ามันนี่ล like ักนะคะคุณยาไม่ลักนะปาดิบชีลาวค่ะไข่ต้มซิลพวกปลานะคะ ขนมปังค่ะอันนี้สลัดเลือดเบต้าสลัดค่ะแฮมชีสค่ะอันนี้ก็แฮมค่ะอันนี้คืออูสมาการีนเนยเก็ะจะได้สามอย่างสามอย่างเก้าสิบเก้าโคนค่ะประมาณ

Ja. Blijf vast, kan je hoort dat ik al maar beetje... Ja, dat maar ik ga Maar ja. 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 ja.

Vinh nghệ thuật. Ừ Ừ án, mãi, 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 mãi,

ยปลาดิบกับพกชีลาว คุณยา่าคุณย่าเลี้ยงค่ะอันนี้ก็เป็นชุดต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับอาหารอีกจานหนึ่งจ้ะน้ำผลไม้แคลฟอร์ร์หรอล่อรอบเลย Det är snart en kanin menar du? Snarl har han blivit i alla fall. Va? Ja, jag vet inte. Det är väl lite djupt, va? Det är rödkål. Mittbal. Mittbal, ja. กาจานนี้เป็นของคุณเลมโบนะคะก็เป็นชุดที่สามนะคะอันนี้เป็นอาหารค่ะเชิดบุลา <c oughs> ก็คือมิสบอนพ <c oughs> ูตอติสเชิดบุลาก็จะเป็นเหมือนกับลูกชิ้นนะคะพูตอติส คุกกับปุตติตมันฝรั่งต้มค่ะไส้กรอกเขาเรียกว่าโคลนะคะเป็นพวกเนื้อเนื้อเนื้อต้มเนื้อตุน๋นทวกนี้เขาเรียกเชิดกรีจ้ะ อันนี้ก็คือรือดบิดเรืดบิดอ่ะเป็นหัวแดงๆงมันมีมันเป็น <c oughs> หัวแดงๆมันแก้ความดันสูง <c oughs> ได้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ยอดสนก็เป็นมันฝร,รั่ง <c oughs> ที่เขาเอาไปอบใส่ออโอ้หลายอย่างะคะ่ะ <c oughs> แล้วมันก็จะมีปลาเขาเรียกว่าซิลนะคะโอ้ Aron! Aron! Nu ska de inte jaga. Nej, ja ja. Sen gick jag med Valley, så Valley hade aldrig varit på mm. first ตักกล่องอีออนชีส oh. บ hmm. like ิ๊กอ iv. ือก็มาเพื่อนวันวิสแล้ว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  på potatis, eller? Inte gott. Yeah. ?�ell: yep, got mm. <tark> Nej, in uh -huh. mm. <tark> mm. <tark> <Ja. tark> det är gamla potatisar. Inga ingen nu. Lite nya. Jättegott. så min som bli då. Hon tog en dryg sötpotatis. Man blir så jävla mätt av och Det kan är Annars tar Det var ett Har du ingen kam? Kammar du? Rusa Ja. Come with it muffin, <laughs> <laughs> Hello. <laughs> Go on. Mm. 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 What? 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 <laughs> mm. <laughs> De fick inte det är bara leker med det. Men den. Vill du ha den? Du får den om du vill. Mm. Det blir Jag har ju satt frö. Har du också satt dina frö? Ja. Till vintersalladen. Mm. Har du inte satt dem? Mm. Nej. Mm. Det är ju synd att hon inte kan äta köttbullar och vinterkorv. คุณปดไหมนะก็เดี๋ยวมื้มื้อนั่งชิบุรีมากินอาหารคริสต์มาสขาวหม้อข้าวหม้อข้าวหมจะมีเตาไรใส่แขนให้แสดงว่าเราจ่ายเงินเลยข้าวหม้อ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 จะมีเตาไรใส่แขนให้แสดงว่าเราจ่ายเงินเลยข้าวหม้อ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  เชดบุญละจิตายอบสปิรตไม่มีบอลลูกชิ้นลูกชิ้นบัวแดงสตรเบอร์รี่จัมมันฟ้าโมคือยาดทวดยาดทวดอกอจัมมันฟ้าโมเล่ยิ้มจังเลยยังไม่มา inte mm, varför han är så jävla otålig. Nu när det är så mycket. Wow, lampa. Wow, det här Lampa. inte yeah. det. <märksamhet> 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 <tatt> <tatt> ไม่สนใจแต่อะไรอร่อยมากกเนื้อเปิลเนื้อปเปิลยัดกิ่งกอไทยกไทยกอเป็นข้าวเหมือนข้าวเขาเปต้มใส่นมใส่อะไรอย่างเงี้ยมันตีอร่อยสุดอ่ะมันสุดที่ดีอ่ะพี่คนที่รีส์เอาเงินเต็มไปเลยนะมันสุดมากแล้วหุ่นยนต์มันไม่ก็อร่อยที่ดีที่สุด ว่ารู้วึงคลิปร้เม็ดเอกคลิปร้เม็เอกคุณแรมโบ่บอกว่าข้าวเหนียวกับไข่ที่คุณทำเมื่อเช้าก่อนจะออกเดินทางประกาดหอมทำข้าวจีค่ะข้าวจีแอนซคลิปใช่ไหข้าวจีข้าวจีจ้ะข้าวจีไม่ใช่ข้าวจีข้าวจีว่าข้าวจี คิ Sugar, monsieur, Circuit, ีบบรีดแมตเอกครีบบรีดข้าวเหนียวเอกเอกไข่ใชไข่อร่อยค่ะมิตโพิกฝ้นะนี้เหเราใส่เฮสตเน็อบลันกาไปดาได่าอันแกเฮสตเนอบลันกา Rätt som det gick hit så gick det dit. Och sen gick det ner i backen. Ja, rakt ja. ner i backen. I diket. Uh -huh. mm. Så är det. Oj, oh, ja. Rida, rida ranka. Jag kom mm. på att jag en fåglarna när jag inte se på jobbet. Hopp, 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 hopp. han. <laughs> han, ja, han, vågar, han skrev att vi är det bästa platserna här och så skrev han... De eh, har mycket folk. Mm. Mm. Kan du låna den? Nästan så jag uh -huh. okay. kan du låna den? Mm. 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 Yeah. Oh. Mm. Oh. Oh. Ja. Åh. ut Så det ut Adam har för

คอมานด์สัปปอ่ะจ o ยปุ๊ชนใดคุณอุ๊ยอุ๊ออยคุณตามบอกว่าพรุนี้เดี๋ยวจะมีเพื่อนมามาเยี่ยมเยือนที่บ้าน่ยงเยี่ยงเยือนงเ่ี่ยงยเยยงเยี่ยงี่ย่เ่่เเยเลย่ Är mer dricka? det något att som vill ha Ja, อิ่มอร่อยขอบคุณญาติทวดแล้วสาหรับอาหารพิซซ s ามากนะคะขอบคุณญาติทวดแล้วเยี่ยวย่วยเป๋าไงยอมแม่นอนด้เหรอเจี๊ยบย่อยแก้ม๋ Vad är gammalt? Nu ser jag trött ut. Vad mm. är gammalt? Det är väl inte gammalt? Det är du väl? Sitter du och säger att jag är gammal? Nej, men det är väl ändå, om man inte har mm. haft det på 20-25 år. har det Det hade kanske blivit en ren katastrof om mm. du lukta. Jag vill vara sånna saker. Man vill vara på att börja hålla tätt. Eller <här> <Kör> hå <här> hålla tätt? Kan inte hon heller hålla till? Hon fiser. Hon fiser. Hon fiser, är det den som är? Tycker jättehårt. Det är samma kille i nat, Jättegalen kille. det det ena så är det det andra. Men det ska man ju göra. Man ska ju inte hålla igen det. Och det är farligt. Då kan man bli rättssjuk. Vad nu då? Rusta. Om, om jag går på det här så är, det här, det här är det jag tror jag du ska passa på. att det vet ju vad det är. Mm. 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 <laughs> jag ska också gå på